ติดนานยังพี่ตรงเนี้ยสองเดือนแล้วครับแล้วมีป้ายใหญ่เลยไหมพี่เรีนอนอย่าแ,แถวนี้มีติดแบบนี้ไหมพี่มีแต่ไม่ได้ติดรั้วบ้านนะติดบนถนนนะครับแ,แค่ติดแค่นี้เลยโดนโดนนี่เลยมไม่เกี่ยว ให้เขาสบายใจพี่จะโทรถามชนประธานนะเอ้เขาพี่จะตั้งเครื่องตรงนี้นะเขาไม่ให้วิ์ก็เลยต้องเก็บก่อนอ เราไม่มีงบประมาณเราเนี่ยเราทีมคนรักกินเ,นเราพยายามรวบรวมเงนินจากผู้บริจาคเนี่ยเอาไปในขัอวสูบน้ำจากคลองหลักเเอาเข้าไปถูกไหมฮะของย่อยเพื่อให้คนเขาสูบน้ำต่อ เราจประสานผู้ใหญ่บ้านกำนังทั้งหมดว่าให้ประสานกับชาวบ้านให้ตั้งเวลาในการที่สูบให้ต่างคนต่างสูบพอเราสูบเข้ามาทีหนึ่งก็ตั้งเวลาเฉลี่ยกันไปนะครับอันนี้เราก็แก้ปัญหาไปเชื่อว่าแก้ไปได้เยอะแล้วนะขณะที่เราไม่อยากไปว่าเหนืองานของรัฐไทยก็ตามที่รัดชอบแต่ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเนี่ยมันอยกได้ครับแล้วมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ท่านึกยังไงครับผมว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะ นะครับอย่างกรณีคุณเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกินตาแบบนี้นะฮะถ้าติดป้ายชื่อผมแล้วคุณไม่เข้าสุบน้ำเฮ้ยผมว่ามันแบบนี้ว่ามันทุเล็ดอะจากการที่คุณอย่าไปเป็นเลยเจ้าที่ของรัฐนะไม่พอใจผมก็มามากับผมเลยผมไม่ได้กลัวคุณหรอกแต่อย่าไปรังแกชาวบ้านเขาแล้วก็ติดหน้าบ้านเขาไม่ได้ไปติดหน้าบ้านคุณนะเขาติดรั้วบ้านเขาหน้าบ้านเขาเขาติดหน้าบ้านคุณหน้าบ้านเพ่าแม่คุณหรือเปล่าเออมันไม่ใช่นะ รเรื่องไห้ครับไม่ทราบผมไม่ทราบรายละเอียดนะแต่หมายว่าถ้าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านซึ่งถ้าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนของรัฐเนี่ยถ้าไปทำแบบนั้นน่ะผมว่าไม่ควร,รอยู่ในหน้าที่น้ำควรอยู่ในตำแหน่งนี้วรอนะชาวบ้านเขาเดือดร้อนนั่นก็นบบนนต้งเตรียมการ นะถ้าคุณไม่ชอบผมทีมาด่าผมแต่อย่าไปลงกนชาวบ้านนะก็ฝากฝากบอกด้วยลวกันถ้าผู้ใหญ่บ้านคนนั้นน่ะถ้าเขาไม่ชอบผมก็มาด่าผมเลยแล้วแต่อย่าไปทํากับชาวบ้านที่เขาเือดร้อนเรื่องน้ําคนอื่นคุณให้เขาสูบน้ําได้แต่บ้านนี้ที่เขาติดใต้คนพรกประทุมแล้วคุณไปห้ามเขาผมว่าอย่างนี้มันไม่ไหวหรอกหรือคุณได้รับคำสั่งจากผูุ้ณชาคุณมาป่ะฝากไปแล้วกันนะฮะแต่ถ้าพุณช้าเขาสั่งมาก็เรื่องพุณช้าเขา แล้วเนี่ยมันมันไม่เหมาะสำหรับการเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านคือเจ้าหน้าที่ของรัฐน,นะครับคือจะดูแลใครชอบใครไม่ชอบใครมันอยู่ในใจของตัวเองอยู่แล้วนาะไม่ใช่ออกมาอย่างนี้นาะบ้านไหนติดป้ายนาโค้งรถโค้มันะโโวิดคุณต้องให้ก็อออกอีกนาะจริงๆเนี่ยความรักความเกลียดันอยู่แต่ละคนกัน นะครับคุณมีหน้าที่นะครับดูแลความทุกข์สุขของประชาชนอยู่แล้วคุณก็อำนวยความสะดวกเขาไม่ใช่ว่าเขาติดปุ๊บเนี่ยคุณไม่ให้เขาติดห้ามเขาติดเนี่ยคุณไม่มีหน้าที่ห้ามเขาแล้วเขาจะสูบน้ำเนี่ยยิ่งหนักใหญ่นะคุณไม่ให้เขาสูบน้ำนาเข้าสวยเข้าน,า,นาก็เนี่ยผมว่าไม่ใช่นาขั้นรายการที่ดีบอกคนอย่างเงี้ยไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำท่านครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งกรณีที่เริ่มไทแล้งไทแ้งที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้